สวัสดีครับพี่น้องอยู่นครพนมครับ วันนี้พาพี่น้องมากินข้าวยามเที่ยงครับ ตำซั่วข้าวปุ้น ใส่เครื่องเคียงที่หาได้ในห้วยในสวนนี่นะครับวันนี้ อยู่ริมคลองครับบ้านกลางทุ่งนะครับเนาะ มาเห็นมากินน้ำกันครับไปอยู่นครพนมเริ่มตำน้ำพี่น้องเนาะ น้ำตาลปี๊บพี่น้องเนาะ เอ๊ะมันกันครับ พี่น้องเอารสจี๊ดจ๊าดสักหน่อย เอารสจี๊ดจ๊าดสักหน่อยนะจ๊ะ
พ่อ พ่อ
ครับลูกลูกสาวก็มานั่งเฝ้าพ่อ ได้หลายแซ่บหลายได้หน่อยแซ่บหน่อยนะพี่น้องเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ระวังเรามันเข้าตานะ มะนาวไร้เมล็ดยุทธนครพนมเลยพี่น้องเลย บ่ใส่มะเขือเทศเลยครับ ใส่มะเขือเทศนะ
ใช่ยัง
ใส่มะกอกแทน
มะเขือเทศไม่มี
มะเขือเทศไม่ได้เข้าไปซื้อ ระวังเข้าตานะจ๊ะ มันสวย
ทำ ทำแบบบ้านๆ
นี่ไง ขนม
ทำแบบบ้านๆ สาวก็กินเลย ใส่เม็ดไหม ชอบเม็ดก็ใส่เม็ด
ไม่ใส่
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าทำเองสูตรยุทธนครพนม แซ่บเด้อ ลูกสาวก็ช่วยตำ มาพ่อจะทำ พ่อจะทำลูก
ใส่อันนี้ด้วย ใส่เข้าไป
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งลูก แซ่บ
อร่อย
อย่าพึ่งลูกครับ ใส่ปูดองก่อน ปูดองปูนาครับผม สีก็อยากจะ ดำสักหน่อยเพราะว่า ดองไว้หลายวันแล้ว ก็อร่อยจ้ะ เอาหอยหอยหอย อันนี้หอยนะ อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
เอาชิม
ใส่ขนมจีนลงไปเยอะๆ
แม่ชอบกินแล้วบอกหนูนะ
ขนมจีนยุทธนครพนมตำนะจิบล้างนะพี่น้อง เพราะมันไม่ได้ส้มเป็นขนมจีนบ้านเฮา น้ำปลาร้านิดหน่อย ชอบ มันเสร็จแล้วเก็บจ้า ก็เอาไว้ตรงนี้ แก้ม สีสันน่ากินขนาดเลยเนาะ ครับลูก อยู่บ้านริมทุ่งครับ บ้านริมทุ่งบ้านริมทุ่ง บ้านริมทุ่งนะ ซื้อต้นหอยลูกน้ำซิม รอบเดียวจบ ไว้นี่ก่อน มาบาท อืม ตำซั่วขนมจีนเนาะ ตั้งแต่เสียงพูดโคกนี่ก็อร่อยแล้วอืมเอา มากินกันครับน้องมา แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อนี่มึง มาครับกินข้าวเที่ยงข้าวแลงนำกัน มาพี่น้องมากินนำกันครับ แล้วนะตำซั่วกับปุ้น กับต้มเส้นนำ
แม่อยากติดหัวหนู
ต้มเส้น คุณพ่อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงครับมา แซ่บนำกันกินเลยลูกเดี๋ยวจะเอาอะไรต้มเส้นไหม กินอ่ะอืม
เอาผิด
กินน้ำกันกันอยู่นครพนมด้วยพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงน้ำกันบ้านริมทุ่งนาครับมาพี่น้องมา ตำซั่วข้าวปุ้นใส่หอยครับ
ไปเอาน้ำ
อืม เดี๋ยวก่อน ยายบอกมาเนาะ มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับ เป็นจะบอกแต่งข้าวแต่งผ้ามาพี่น้องนะ อืม เกษตรหั่นครับ น้องสวยอะค่ะ อืม นี่เกษตรต้น นี่เกษตรเครือครับ
กฐิน
กระถินนครพนมกระถิน น้องไม่กินข้าวต้มเหรอลูก
นี่เหรอ
หวานกุ้ง เอาไหม อืม อร่อยสุดๆลูกสาวอายกล้องพี่น้อง มาลงลูก อืมมาผมบง มันขึ้นสูงไว้มัน ขึ้นในต้นไม้ ผักบุ้งบก เอาคุณรส ครับอร่อย อิ่มแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะขอขอบคุณและสวัสดีครับ